ครับ ขึ้นไปครับ อันนี้เนี่ยคือเอกสาร เป็นทางการนะครับไม่ใช่ว่าผมเนี่ยไปคิดขึ้นมาเองนะครับนี่ของกองทัพเรือที่บอกว่ารับมากนะครับ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยนะครับ ใช้เงินทั้งหมดเนี่ยครับ 22,500 ล้านนะครับแล้วก็ยังมีไอ้อู่มีที่จอดเรือดำน้ำอีกนะครับอีกประมาณ950 ล้าน แล้วก็มีพวกอุปกรณ์สนับสนุนเรือดำน้ำมีอะไรอีกเยอะแยะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยขอเรียกร้องนะครับให้ นายกประยุทธ์เนี่ยเลื่อนไปก่อน นะครับยังไม่ต้องซื้อหรอกแล้วก็ไม่ต้องมาตั้งในพรบงบประมาณด้วยเอาเงินมาช่วยประชาชนที่เขากำลังเดือดร้อนจากโควิดอยู่ นี่ครับกองทัพอากาศ เนี่ยกองทัพอากาศนะอันนี้เนี่ยรายการใหม่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เนี่ยรายการใหม่อย่างนั้นนะครับผมไม่พูดถึงไอ้ของเก่านะของเก่าก็เยอะแยะอยู่แล้วนะครับของเก่าเนี่ยมีเครื่องบินอะไรสารพัดเอารายการใหม่นะครับเนี่ย รายการใหม่เนี่ยนะครับ64เนี่ยแล้วมันผูกพัน65คือถ้า คุณซื้อเนี่ยมันคุณต้องจ่ายอยู่ตลอดแต่ถ้าคุณเลื่อนไปคุณก็สามารถเอาเงินตรงเนี้ยมาช่วยประชาชนได้ก่อนเนี่ยโครงการจัดหาเครื่องบินโจมตีเบาเนี่ย 4,500 ล้าน เห็นไหมครับ โครงการปฏิบัติการในห้วงอวกาศเนี่ย 1,470 ล้านเนี่ยถามบอกว่ากองทัพอากาศจะไปทำไมอวกาศคุณจะไปทำอะไร นะครับเอาปราบโควิดให้ได้ก่อนเถอะอย่าเพิ่งไปอวกาศเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีโครงการใหญ่ๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างโครงการคลังอาวุธอย่างเงี้ยวัตถุระเบิดกระสุนอย่างเงี้ยก็ยังไม่จำเป็นนะครับอีกตั้ง900 ล้าน นะครับ เนี่ยโครงการพัฒนาระบบป้องกันทางอากาศระยะ7นะครับ เนี่ย945 ล้านเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยังไม่จำเป็นเลยครับในขณะนี้แต่นายกประยุทธ์เนี่ยไม่เคยพูดเลยนะแล้วแกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเลยนะ เป็นผู้บัญชาการทหารบกเก่าด้วยมาดูของกองทัพบกบ้าง นะครับเนี่ยรายการใหม่นะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นไปเอาเรื่องเก่ามาผมไม่พูดเรื่องเก่านะครับเนี่ยที่จะต้องผูกพันใหม่เนี่ย 3-5 โครงการเนี่ย 7,393 ล้านนะครับเนี่ย โครงการจัดหาเฮลิคอปเตอร์โจมตีระยะที่1เนี่ย 4,226 ล้านโครงการจัดหายานเกราะระยะ 4,026 ล้าน โครงการจัดหายานเกราะเพื่อเสริมสร้างกรมรบรูปแบบใหม่900 ล้านระยะ2ห่วง2นะครับเนี่ย โครงการจัดหายานยนต์นะครับสายส่งกำลังบำรุงอีก900กว่าล้าน ซึ่งโครงการพวกนี้นะครับมันเลื่อนได้หมดมันยังไม่จำเป็นเลยนะครับมันผูกพันงบประมาณเนี่ยนะครับไปแล้วก็ในขณะนี้มันเป็นช่วงเวลาที่มันยังไม่จำเป็นนะครับหน่วยงานอื่นเนี่ยนายกบอกให้ประหยัด นะครับลดรายจ่ายเข้าไปหมด งบลงทุนที่จะต้องไปช่วยเหลือประชาชนที่จะไปสร้างอาชีพกระตุ้นเศรษฐกิจลดหมดแต่ว่าของกองทัพนี่เงียบเลย ขอดูรูป คนที่ทำหนังสือมาเนี่ยคือพลเรือโท ธีรกุลกาญจนะนะครับปลัดบัญชีฐานเรือ ทำการแทนผู้จัดการฐานเรือ คราวนี้เนี่ยคำถามผมเนี่ยก็กองทัพเรือบอกว่า ปีเนี้ยปีงบ64เนี่ยที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยเพราะว่ามีโควิดระบาด บอกเลยครับแล้วปี65เนี่ยเห็นไหมครับโควิดหนังสือเนี่ยรับมากมันหนักกว่าเดิมอีกกองทัพเรือเนี่ยนะครับ เรือดำน้ำเนี่ยนะครับ โครงการจัดหาเรือดำน้ำจำนวน2ลำเนี่ยนะครับ 22,500 ล้านบาทแล้วก็มีพวก ที่จอดเรือดำน้ำอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับเนี่ยประมาณ 25,000 รวม ของกองทัพบกครับ จัดหาเฮลิคอปเตอร์โจมตีระยะที่1 4,226 ล้านนะครับแล้วก็มีโครงการจัดหายานเกาะระยะ4อีก 1,026 ล้านรวมนะครับ 6,152 ล้าน อันนี้ผมเอาเฉพาะรายการใหญ่ๆนะ นอกจากกองทัพบกแล้วกองทัพอากาศอีกครับ อย่างกองทัพอากาศเนี่ยบอกมีโครงการ จัดหาเครื่องบินโจมตีขนาดเบานะครับ 4,500 ล้าน สร้างคลังอาวุธและจัดหากระสุน วัตถุระเบิดของกองทัพอากาศ 900 ล้าน โครงการพัฒนาระบบปฏิบัติการในห้วงอวกาศอีก 1,000 กับ70 ล้าน 1,470 ล้าน ผมเรียนครับในช่วงนี้จะไปทำอะไรที่อวกาศครับ แค่เครื่องบินเดินทางในประเทศเนี่ยอย่าว่าจะไปเมืองนอกเลยในประเทศคนยังไม่กล้านั่งเลยครับ สายการบินเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับยกเลิกกันเป็นแถวไม่มีคนกล้านั่งเครื่องบินครับแต่กองทัพอากาศจะไปสร้างสถานีปฏิบัติการในอวกาศนะครับอย่างเนี้ย รวม3รายการกองทัพอากาศเนี่ยมีเครื่องบินนะครับมีเครื่องกู้ระเบิดแล้วก็ไปปฏิบัติการในอวกาศเนี่ยก็ได้เงินมาอีกประมาณ 6,870 ล้านเนี่ย3รายการใหญ่ๆเนี่ยซึ่งเป็นรายการที่ สามารถชะลอได้ครับรวมเนี่ย3เหล่าทัพเนี่ยนะครับเป็นเงินประมาณ 38,000 ล้านซึ่งเป็นโครงการที่ยังไม่มีความจำเป็นเลยครับแล้วก็ยังชะลอได้หมดเนี่ย ถ้าเอามาให้ คนละ 3,500 นะครับ2 เดือน ก็จะสามารถช่วยคนได้อีก 5,430,000 คน 5.43 ล้านคนนะก็คือ 5,430,000 คนเนี่ยเอามาเนี่ยนะครับคนละ 3,500 นะครับปีที่แล้วเนี่ยคุณให้ 5,000 นะ3 เดือนปีนี้เนี่ยคุณลดเหลือ 3,500 แล้ว2 เดือน ถามว่าปีนี้โควิดเนี่ยหนักกว่าปีที่แล้วไหม นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ก็รัฐบาลก็บอกว่ารัฐบาลไม่มีเงิน ไม่มีเงินคุณก็ต้องปรับสิครับเอางบของกองทัพเนี่ยทำไมนายกเนี่ยไม่พูดเลยนะครับบอกแต่บอกว่าให้ประหยัด วันนี้เนี่ย หน่วยงานอื่นนะครับบอกว่าให้ประหยัดโดนหั่นงบประมาณแหลกลานนะครับ ซึ่งมันเป็นงบ